สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่นอพลีฟาร์มครับบ้านหนองไตตำบลกุบุดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับอยู่พี่ของหลักครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะผู้พ่อคือเก่าเด้อค่ะนงลักษณ์นอภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกุงใต้ตำบลกุดประดุอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับมื้อนี้ทายทำเสาร์วันที่14เดือน6ปี67ครับ
ค่ะ
ทายทำตอนเสาร์ช่วงบ่ายๆก็ได้เบิ่งครับมื้อนี้มีมาฝากจักโตครับพี่
ค่ะ มีมา7ตัวค่ะมีเผือก4ตัวแล้วก็เป็นแม่ท้องแล้วก็มักผูล่อค่ะ
7ครับ เราติดตามให้จบคลิปครับสวยทุกตัวครับยิ่งเผือกนี่
ค่ะ ค่ะเผือกนี่ก็มีท้องพร้อมค่ะ
เกี่ยงไม่ลุย 4โตครับ
เผือก4 ตัว
แม่บอกกับแม่ท้องทุกโตครับ
ค่ะ
แล้วกับผูน้อยพันธุกรรมดีไปจับสัตว์
ค่ะผูรอๆเลยค่ะ
เราติดตามจบคลิปครับราคาเกษตรกรก็กับพี่หลักเอาครับพี่ตัวแรกเขาแม่แรกแม่ท้อง
แม่แรกนี่เป็นแม่ท้องค่ะท้อง5 เดือนค่ะท้องโกเมืองเพชรได้ค่ะตัวนี้
สายพัฒนาสายบ้านสายอ่างความยาวนี่โอ้เบิ้งครับ
ค่ะ ยาวปานรถไฟ
ยาว
ค่ะ อ่างไงหนาเพิ่นนี่
สูง ประมาณใดพี่เนี่ย
สูง133ค่ะตัวนี้
สายพัฒนาสายบ้านๆเขาแต่ว่าเรื่องความอ่างความหนานี่โอ้โหครับเบิ้ง
พูดอ่ะ เจ้าเบื้องรถ เอ
มันติดกัน
อ
กับบักผัว
ว่าอีหมูเอ้ยอีหมู
โอ้ตันจูรูมันติดกันกับบักผัวไอ้ไม่หันละครับยุ่มกันละ
แมน อุ้ย
เบิ้งครับหน้าตาทางเขาได้ซุ้มให้เบิ้งครับ อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแจ่มจำคออ่องเงือกมะพร้าวนี่เป็นห้างเผิ่งเลย เบิ้งครับ
สันบักไง
หนามาก
เออหนาคักพูดอ่ะ
หนามาก
ปุ
เอาเบิ้ง้ท้ายจังน้อยนะพี่
ย ถ่ายก็งาม
เพิ่นติดมูครับยางอ้วยไกลๆกันนั่นแหละ
ถ่ายนี่มาคักเลยล่ะค่ะถ่ายเพิ่น
เบิดครับเบิ้ง
ค่ะ
ท้ายนี่คือ
รับประกันท้องค่ะ
นะครับยืนนั่นแหละเบิ้งท้ายเพิ่นเนื้อนี่โอ้ยเนื้อแขนอันตันเลย
ค่ะ
เบิ้งครับ ที่สำคัญก็นั่นคือท้องแล้วตัวท้อง
ค่ะเป็นกล้วยสาวค่ะกล้วยสาวท้องแรก
ท้องแรกครับสาวท้องแรกตัวท้องเรียบร้อย
ค่ะตัวท้องแล้ว
หลายคนเห็นว่าอ้วนจังที่ย่านว่าเป็นหยังดอกที่เขาต้องถามย้ำๆก็คือ
ค่ะ แมนค่ะ
ย่านหันเป็นควายสาวเพิ่นว่ามันอ้วนโพดพี่โพดย่านผสมอย่างสั้นที่
ค่ะ กล้วยสาวค่ะ
แต่นี่เพิ่นอ้วนด้วยตัวของเพิ่นเป็นควายที่บ่มีส่วงเลยส่วงแคบมาก
ค่ะแม่นค่ะแม่นค่ะ
เราเป็นควายที่ ตัวท้องชัดเจนเรียบร้อย
ตัวท้องแล้วค่ะ
โอ้ยเหงา
รับประกันท้อง
เปิดแบงค์อะไรครับพี่แม่นี่
59,000ค่ะ
59,000ครับได้แม่ท้องอ่างๆลึกๆท้องชัดเจน
ค่ะ สาวทองแรก
กับควายเผือกยักษ์ครับเจ้าโก้
ยาวโก้เมืองเพชรค่ะตัวนี้
เพราะว่าเขาเอามาแก้เรื่องส้นสูงนะพี่เนาะเพราะว่าตัวนี้ส้นสูงเป็นสายบ้านๆสายพันธุ์นะเขาเอามาใส่กับโก้ซึ่งความสูงมันควายยักษ์อยู่แล้ว
กล้วยเผือก ค่ะ เบื้องแน่พูดอะ <laughs> ยาวอีหลีเนาะ
โอ้ยครับเบิ้ง ยาวครับ
เอ้ยเขาว่าเมนรถไฟ วิ กล้วยยังมาพูดแท้เอามาอีหมู
ตันจื้อดีแล้วก็ผิวพรรณดีพร้อมเพราะมันควายสดๆอยู่ครับในเรื่องความสด
ค่ะ แม่นค่ะ
จังสี่เขาไม่ต้องไปเห็นหยังหรอกครับไปเลี้ยงเอาลูกเพิ่นอย่างเดียว
ค่ะ
คลอดลูกมาเขาก็ขายลูกเอากำไรเลี้ยงเอาเพิ่นอย่างเดียว
แม่นค่ะเบิ่งได้พุ่นอ่ะ
เลี้ยงเอาลูกอย่างเดียวครับ บ่ต้องเลี้ยงให้มันพีไปก็นี่แหละครับเลี้ยงซ้ำนี่แหละกินหญ้ากินเฟืองธรรมดาพอละ
<laughs>
มีหน้าที่ผสมอย่างเดียว
แต่นี้มันก็จะกิ่งเลยเด้นี่
เจ้าทีนี้มันก็สิกิ่งไปแล้วครับเนี่ย
เจ้าก็เบิ่งแน่เบิ่งแน่พุ่นอ่ะ
พีครับ
พุ่นอ่ะ วี
อันท้อง9 เดือนนี่โอ้ยเอาไว้ใส่เนี่ย
ท้อง5 เดือนตัวนี้
เฮ้ยเบิ่งครับเบิ่ง
ตัวท้องเลยเด้นี่
เพิ่นต้องมีหมูครับผมสังเกตแล้วควายตัวนี้อยู่แต่เจ้าของนี่ อยู่ได้แต่ว่าสิอยากไปหาตะมู
ปูด่าบักได้หน่อยนี่บื้อ
มาแล้วมาแล้ว มันหลายตัวไหมครับ8-9 ตัว
ปลามา
กระดูกใหญ่เอือกหมักเผาลึกก็ท้องอีก เจ้าเนื้อเจ้าหนังแนะนำครับ เอาครับพี่ตัวต่อไปแล้วครับ ครับพี่ตัวนี้ผูล้อ
ค่ะผู้รอค่ะเป็นลูกไส้สร้างอุดรค่ะสูง135ค่ะ
135
ค่ะอายุ14 เดือนค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวเบื้องหน้าตาจังน้อย
เอกสารมีครบค่ะ
14 เดือนเขากำลังจับเหลี่ยมหน่อยๆ
ค่ะ
เบิ้งครับหัวออกท้อง
หัวเพิ่นโหนกหมอตัวนี้
นี่ครับ
นี่ค่ะ
สูงยาวทางเขากลางดี
ค่ะ
เอาจัดท่าด้านข้างครับ
เอา เพิ่นก็อยากสู้ขางรถเอา
กระดูกแข้งขายาวดีลำตัวยาวเอาขาหลังหน่อยนึงครับเบาๆสวยครับเกาไว้ นี่ครับเบิ้งลำตัว ลำตัวยาวกระดูกแข้งขาดีสีออกดอกแล้ว
ยืนเชิดให้พี่น้องเฮาเบิ่งแน่ลูก
หนังยังหลวมๆอยู่ครับควายนี่ยังพอได้อัดอย่างนะครับแต่เรื่องกระดูกมาแล้วเห็นกระดูกใหญ่เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ปี2 เดือนค่ะ
กระดูกแข้งขาใหญ่เลย
ปี2 เดือนสูง
แม่เพิ่นสูงบ่พี่เห็นแม่เพิ่นบ่
135 แม่เพิ่นสูงอยู่ค่ะสูง145อยู่ค่ะ
เนี่ยครับเพราะว่าลูกเพิ่นมาดีแฮง
ค่ะ
นี่ครับเบิ้งครับท้ายหางเงาหางใหญ่ไข่เพียงกันดีขนาดเลย ไข่เพียงกันดีเลยครับเดี๋ยวซูมให้เบิ้ง
แม่นค่ะ เอกสารมีครบค่ะ
ไข่เพียงกันดีสวย
อู้หูเชียงเชียง
อ่ะยางแล้วพี่ยางเบิ้ง
มาบัดนี้ลูก
ควายกระดูกโครงสร้างมาดีเลยครับ เนื้อหนังบ่ทันได้มาเต็มเนื้อธรรมะตัวนี้สิ ใหญ่หนังหนาซ่าใหญ่เลยนะครับ
พูดอ่ะ ย่างตามคนดอย
นี่ครับแบงค์เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
เปิดไว้39,000ค่ะ
39,000ครับพันธุกรรมดีๆกระดูกแข้งขาใหญ่เลย
ค่ะ
ผู้ใดพลาดคลิปมือวานนะครับหาผูรอตัวนี
แม่นค่ะตัวนี้เลยค่ะแนะนำเลยค่ะ
้บ่แพ้ครับกระดูกแข้งขาดีมาก
ค่ะ
ไว้ถ้าได้จับใส่กันกับสุดมือวานนี่ผมว่าหูใหม่กันแล้ว
เอกสารมีครบ
เพราะว่ากระดูกแข้งขามันดีมาก
ตัวนี้
ยืนเชิดดีหัวเบา
ค่ะ เล็บก็สวย
งามครับตัวนี้เบิ้งครับจับเล่นเลยครับ
มาลูก พูดอ่ะ
พูดนะครับ แนะนำครับเราราคานี่เกษตรกรนี่ราคาแบ่งกันไปเลี้ยง
ค่ะ
หรือผู้ใดเลี้ยงใหญ่เราเปิดต่อก็ได้กำไรครับ หรือเลี้ยงไปผสมเองอยู่คอกจับสัตว์ได้เบิดครับได้หลายอย่างครับกล้วยผูหน่อย
แม่นค่ะนี่หนังหลวมๆเลย
เบิ้งครับหนังหลวมๆอยู่ครับ เอาไป กินหญ้ากินหัวอาหารจังไรตัวนี้เนื้อหนังมาเต็มสีล้อมาก เบิ้งครับ
สูงค่ะได้สูงแล้ว
โอเคครับพี่ตัวต่อไปครับ พี่แม่ที่สาม ละเอียดนะครับแม่นี่
แม่ที่สามนี่เป็นแม่แยกลูกค่ะสูง135ค่ะ เป็นแม่แยกลูกค่ะไปผสมเอาค่ะตัวนี้
ขึ้นไปครับ
กำลังค่ะใกล้แล้ว
ไปถ่ายอีกรอบหนึ่งเนาะ
ไปนี่ก็เริ่มเลยค่ะเริ่มจับสัตว์ได้เลยค่ะ
นี่ครับเบิ้ง
ค่ะผู้ใดซื้อไปก็เริ่มสังเกตแล้วก็ จับผสมได้เลยค่ะ
สูงเท่าไหร่พี่
135ค่ะตัวนี้
135เอาหน้าตามาเบิ้งตรงๆครับ ตรงๆ
มาลูก
พอครับ เดี๋ยวเบิ้งหน้าตาทางเขามันครับ
นี่
ตัวนี้อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนไว้หนามาครับ
เบิ้งค่ะ ค่ะ
วงเขาตกขั้นซ่อนสวยมากครับ กระบาลเขาเปิดกว้าง ไหลลงมาเบิ้งครับเอือกหมักเผา ไหลหนากว้าง ขาหนายืนดียืนตรงดีเป็นควายที่อ้างลึก
ค่ะ เป็น
เอาเบิ้งด้านข้างครับพี่
ใจลูกงามตัวนี้ ลูกเพิ่น
ผู้ใดอยากเบิ้งลูกทักมาครับพี่น้องหลักเป็นมีรูปลูกมันอยู่
แม่นค่ะ
เดินหน้าไปเลยครับเบิ้งหย่อเดินหน้าไปเลย
มาพี่ลูก
จัดทายพี่น้องเขาเบิ้งครับเบิ้งความยาวความอ้างของเบิ้งไป เบิ้งครับ ยานตามลามเลย
แม่นค่ะเป็นแม่อ่างแม่อ่างอ่างแม่ใหญ่ๆ
ยางไปเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับ
หนาๆค่ะบ่มีตำหนิค่ะ
นมยังไข่ๆอยู่
แม่นค่ะ
อยากให้เบิ้งท้ายจังน้อยครับพี่ สิเบิ้งฐานนมเพราะว่าฐานตัวนมมันใหญ่
เดี๋ยว
น้ำนมดีแหละครับควายมาลักษณะนี้
ให้ลู กดี ให้ลูกดีลูกงาม
ควายลักษณะฐานเต้านมใหญ่เนี่ยครับ เลี้ยงลูกนี่ดีแน่นอนครับนี่เบื้องฐานเต้านมเพิ่นไข่ๆครับเพิ่งแยกลูกไปครับ นั่นคือยังพี่เพิ่นบอกเอาไปเลี้ยงล้อจับสัตว์รอบนี้สีจักมือก็ตามแล้วครับอาจจะขึ้น5 มือ 10 มือภายใน
นี่ละภายในนี่ละภายในอาทิตย์นี้ละ
ระยะเวลานี้แหละครับ มักตัวไหนเลี้ยงไปเลยครับรับรองว่าขึ้นแน่นอนขึ้นเร็วๆนี่แหละเพราะว่าเพิ่งแยกลูกออกไป
ค่ะ ค่ะ
นมยังไข่ๆอยู่ ผู้ใดอยากเห็นรูปลูกเพิ่นลูกนี่ผมบอกเลยเด็ดมาก ถักมาพี่เพิ่นถ่ายรูปลูกไว้อยู่ผมเห็นแล้วตัวจริงเด็ดมาก
ค่ะ ลูกเพื่อนนี่แยกออกไปแล้ว
นี่ครับ แบงค์เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
37,000ค่ะ
37,000ครับ
ค่ะ
ตัวดีมากลูกแม่กับลูกตัวนี้ตัวดีมาก
แม่ใจลูกดี
เบิ่งครับ
ไปผสมได้เลย
บ่ชัดเจนยังไงมาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ได้ครับ
ค่ะ
แต่หันยานบ่ทันเพิ่นก็โอนมัดจำครับที่เหลือเจ็บหน้าคอกครับ
มาพี่ลูก
ตัวนี้เชียร์ครับเพราะว่าทรงลูกดีหรือเห็นตัวลูกมันแล้ว
แม่นเพิ่นให้ลูกงาม ได้ลูกสองตัวได้ลูกสองตัวแล้ว
นะครับตัวต่อไปเลยครับ ตัวที่4เฮาอะไรอย่างไรครับแม่นี่
ตัวที่สี่นี่เป็นแม่เผือกค่ะสูง130ค่ะท้องได้6 เดือนกว่าละค่ะตัวนี้ค่ะ
นี่ครับ
ท้องกับพ่อพันธุ์เผือกค่ะผสมจริงค่ะตัวนี้
พอพันธุ์สายใดครับ
พ่อพันธุ์สายแก้วฟ้าค่ะผสมจริง
ทองแรกเนาะ
ค่ะท้องแรกค่ะ เป็นควายสาวท้องแรกค่ะ
เบิ่งครับ
ท้องได้
สดมากได้เรื่องความสดแล้วก็
6เดือนกว่า สวยค่ะ
ผิวเป็นเนียนตาขนาดเลยครับ
ขาวสะอาดค่ะไร้จุดด่างดำ
เดินหน้าไปเลยครับเดินหน้าไปเลย พอ เบิ้งครับสาวทองแรกไข่อองป่องเลยครับ
<laughs> ตรวจท้องแล้วค่ะ
แบบผิวพรรณดีๆเลยครับผิวพรรณดีมาก แบบบอกชมพูถือแดดยิงชมพูเลยครับ
ค่ะ
งามครับ
สีชมพูอองตองเลยค่ะนี่
เอายางไปครับยางไป
มาพี่ลูก
ถือว่าท้องลงคักเลยครับสาวท้องแรกครับ เป็นเลยไงท้องเรื่องโค้งสร้างได้ลูก2ลูก3ระเบิดโค้งสร้างออกไปอีกครับ
แม่นค่ะ ตัวนี้มันยังเป็นสาวทองแรกอยู่ สูง 130
แบงค์อะไรครับพี่ตัวนี้ เปิดแบงค์อะไรครับ
เปิดไว้29,500 บาทค่ะ
29,500ได้ควายท้องแก้ท้องมันแล้วก็ถือว่าโตดีมากครับ
ค่ะ เอาแบ่งเบาๆเลย
ควายตัวควายเผือกผมมาลักษณะนี้คือโตดีมากเกลี้ยงขนาดนี้ไหมครับถือว่าผิวพรรณดีมากกับราคานี่ผมว่าพอซื้อครับเพราะว่ายังสิตอบแทนคืนทุนกำไรเขาอีกหลายโตครับลูกตกปุกออกมามันก็ได้เกินราคาที่เขาเปิดแล้วครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
เลี้ยงไปยานมเปิด 30,000 กับว่าอายไผครับลูกเพิ่นขอให้ผสมพอดีๆ
แม่นค่ะ พ่อผสม
ให้มันถือกับเพิ่น
กล้วยเผือกไว้แล้วค่ะ
หันโตนี่ออกมาพอถือใส่โตไม่เป็นการพัฒนาไปครับมันจะมีโต ขาดตรงไหนเติมตรงนั้น นั่นคือสายพัฒนาครับ
ยางงามเลยค่ะ
งามสะอาดมาก เดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเป็นกล้วยเผือกไปเลยครับ4
ขาวจุน
ตัว
แม่นค่ะ เผือกสาว
จดราคาไว้ในใจครับมักตัวใดมักโยกะ แต่ต่อใส่กันไหมครับเอาครับตัวต่อไปเลยครับ แม่ที่หาเขาอะไรอย่างครับตัวนี้
แม่ที่หานี่เป็นกล้วยสาวค่ะ
กล้วยสาว
ค่ะกล้วยเผือกค่ะเผือกสาวสูง133ค่ะตัวนี้ เลี่ยมตัวดี
เป็นลูกตัวใดครับเนี่ย
สายแก้วฟ้าค่ะตัวนี้ สายแก้วฟ้าลูกหลานแก้วฟ้า
มีเอกสารบ่ตัวเพิ่น มีเอกสารบ่ครับ
บ่ค่ะ
บ่มีเนาะแต่ว่าเป็นสายแก้วฟ้า
ค่ะ
เบิ้งโตเพิ่นเอาเลยครับตัวนี้ผมบอกเลย
ค่ะ
สิอ้างแว้งใดก็สร้างแต่โตเพิ่นมันหนีว่าได้ควายถูกโตครับควายถูกโตที่ไปไทยอยู่ใส่ก็ตามถ้าบอกว่าพ่อลูกพ่อนั้นพ่อนี่สุดท้ายเขาต้องเบิ้งโตเพิ่นจบที่โตเพิ่นพี่จุงยางเลย
แม่นค่ะ แม่นค่ะงามค่ะตัวนี้
งามควายน้อยครับ
เผือก จมูกใสกิ๊ก
ควายสาวควายสาวครับเอาไปเลี้ยงจับสัตว์ล้อผสมรถครับรออยู่มันจักหน่อย
มาลูก
ส่วนเขาจูงเลยครับจูงยางเลย
มักละ มักลา ของเสียกติลูก
เบิ้งครับเลี้ยมโต
บึง มานั่งมา หางก็งามตัวนี้
จัดท่าหันครับจัดท่าหัน
อุ้ย ต้นตัวก็ดีเอา
เบิ้งครับกระดูกแข้งขาลำโต smooth ผู้หางสวยผู้หางยาวแล้วก็
สมุด จมูกไหม
ผิวพรรณเนี่ยบ่แพ้กับเมียข้างหลังเลย
จมูกเพื่อนเนี่ย
ผิวพรรณดีมาก
<laughs> ใช้กิ๊ก
ใสอ่องตองขอซูมยังน้อยครับ บ่มีกะเลย
แมนบ่มีกะเลย
บ่มีกะเลย
ใสหน้าเขาก็เปิดสวย
สวยครับ
นี่หน้าเขา
แล้วก็เป็นควายสาวถึงอนาคตดีแน่นอนครับ
แมนค่ะ
เปิดแบงค์ไหนครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็เปิดซ้ำกันเลยค่ะเมื่อนี้จะเปิดซ้ำกันบัดทุโตเลยค่ะ 29,500 บาท
ยกไปคู่นี่50,000ครับผู้ใดเอารถมาใส่เอาเลย ได้ค่าเลี้ยงวะเนาะวันนี้
<laughs>
มันโตดีมากครับโตดี
เออ
บ่ได้ว่าเอามาเปิดเผยครับคือว่าเอามาแบ่ง พ่อ
ค่ะ
พี่น้อง มือนี้มีให้เบิ่งตั้ง4ตัวไหมครับโชดเวลาใน
แม่นสีตัวเป็นเผือกเบิดเลยค่ะ
ราคาในใจไว้ มันโตดีครับโตดีโตใส
เป็นเผือกเบิดเลย
ผู้ใดมักสายอนุรักษ์ควายเผือกงามเดี๋ยวโตต่อไป2ตัวเขาก็เสียไว้ข้างหลังเดี๋ยวให้เบิ่งรวมกัน
แม่นค่ะ
มันงาม
นี่กินหญ้าไปเลยนี่
หักพี่เสียน้องตัวนั้นได้ท้องตัวนี้ได้สดเอาไปเลี้ยงล้อผสม
ค่ะ ตัวนั้นกระท้องแรก
ตัวนั้นท้องแรกตัวนี้เอาไปเลี้ยงครับปีหน้าได้เห็นเป็นเห็น4ตัว
ตัวนี้
ยังมีอีก2ครับผู้ใดมักควายเผือกห้ามพลาดครับ
พูดเดมาอีกเลยได้ควายเผือกตัวนี้กับเผือกสาว
อ่ะตัวต่อไปนะครับ ตัวที่6
ค่ะ
ละเอียดเลยครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวมังกรขาวค่ะตัวนี้
ครับ
ค่ะอายุ1 ปีเต็ม
1 ปี
ค่ะ
สูงประมาณไหนครับนี่
สูง120ค่ะ
120ครับหน้าตาทางเขากระบาลเปิดกว้างเลย
ค่ะนี่กระบาลเปิดกว้างเลย
หนึ่งครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งจังน้อย
ไว้ผู้เฒ่าเลี้ยงอย่างดี
หู้ครับ
ค่ะ
เบิ่งครับกระดูกแข้งขายืนดี เอาเบื้องด้านข้างครับทางเขากลางดีครับ
ทั้งคางกะ เข่าคางเข่า
เบิ่งครับเบื้องด้านข้างเดินหน้าไปเลย
ตั้มตัวดี
เดินหน้าไปครับ
เอกสารมีครบตัวนี้
เดินหน้าไปครับ
มาลูก
จัดท่าสวยๆครับ
มาลูก เพิ่นกะหูหูตัวล่ะ
เขาเห็นตัวหน่อยก็มูเขาถาฟังราคาก่อนเลยครับ เบิ่งครับไทยโดงโดงอนาคตอีกไกลครับไทยโดงโดง
เอายืนลูก
แข้งขาเหยาว ผิวกระใสของต้องเลยนะครับ
ค่ะ
ผู้เฒ่าเลี้ยงอยากกัน
ชมพู่ กิ๊กมือนี่มีแต่ชมพู่กิ๊กมือนี่
ผู้เฒ่าเลี้ยง หูดีเชียงดีแสดงว่าผู้เฒ่าอยู่กับควายดีครับตรงตัวนี้หูหูเลย เอายางไปครับเมืองไทยครับ ยางไป เดี๋ยวเขาเสียอยู่ข้างหลังเบิดเลยควาย3ตัว ไอ้ยางไป
อ้าวผู้ใดโทรมาหาครูขาเนาะ
เมืองไทยครับ เมืองไทยครับ ผู้หางสวยผู้หางไงรับเลยครับเพื่อได้ขายควายครับอย่ากดวางแม่ลูกค้าโทรมาไหมเพิ่นโทรเอาเงินแสนมาให้ไปกดวางเลย
เดี๋ยวเพิ่นหูกันแล้ว
อ๋อเพิ่นเอาค่าเรียกเตะเอาเดินมาครับ <laughs>
หูกันแล้วหูกันแล้ว
แบงค์อะไรครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้29,500มือนี่จะเปิดราคาซ้ำกันเบิดเลยค่ะมือนี่
29,000ราคาทอกันเบิด แต่ว่าหมองเอามีอยู่ดอกมันมีตัวน้อยตัวใหญ่อยู่
ค่ะ
มันมีตัวน้อยตัวใหญ่อยู่ สี่ตัวนี้100,000ต่อมาครับ
ค่ะจะเปิดซ้ำกันเบิดเลยมือนี่ มักท้องบ่หรือจะมักแม่สาวหรือจะมักสาวหน่อยค่ะให้เลือกเอา
ตากล่องนี้ต่อหลุบอย่างเดียวเลย งามครับงามครับงาม
ได้ ต่อได้คู่ตัวนั่นล่ะค่ะ
เอาไปไว้หลังน้ำกันเลยครับอ่ะตัวต่อไปเลยครับ ตัวที่7สุดท้ายปิดท้ายรายการเขา
ค่ะค่ะ
แล้วอย่างไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกแล้วก็ผสมแล้วค่ะตัวนี้
ผสมได้ยักมือครับ
ผสมผ่านรอบนึงค่ะ
ผสมกับตัวใดครับ
ผสมกับพ่อพันธุ์อยู่เฮียนนี่แหละค่ะ
สายเขียวฟ้าเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะเอาพ่อพันธุ์มาสู้ให้เบิ่งอยู่นี่ ค่ะ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงตัวนี้126ค่ะ
126ครับ
ค่ะ
เมืองครับหาแม่บอกแม่พันธุ์ครับมือนี้
เพิ่นบ่สูงแต่ว่าเพิ่นอ่างค่ะ
หน้าตาวงเขาเพิ่นงามตัวนี้
ค่ะ
จุดเด่นของเพิ่นเลยคือกระบาลเอากระบาลเอาเบิ่งพี่ทั้งหน้า
ค่ะกระบาลโหนก
จุดเด่นของเพิ่นคือหน้าตากับทางเขาทรงเขาเพิ่นสวย
ค่ะแม่น
นี่ครับ ทรงเขานี่โอ้ยสวยงามตกกันซ้อนสวยแบบกลางดีเลยครับงาม
ค่ะ แม่นค่ะนี่
หัวโหนกโหนกนูนๆวงเขากลางดี ความหนา กลับมาดีครับเบื้องด้านข้างลำโตครับยาว
ลำตัวยาวอ่างค่ะตัวนี้
ตากล้องกับหัวเลยครับยืนตากแดด คือกันครับมื้อนี้เอายางไว้พุ่นเลยครับ
มาพี่ลูก ปุ่นพ่อพันธุ์ใหญ่กำลังมาปุ่น
เห็นพอพันธุ์ออกมาแล้วเฮ้ยครับเบื้องลำโตครับกระดูกแข้งขาใหญ่ลำโตดีผิวพรรณก็ถือว่าใสใส่ได้เลยล่ะ
ค่ะ
เนี่ยครับ กระดูกขาหลังขาหน้าเบื้องครับใหญ่แพงอะไรครับพี่ตัวนี้
35,000ค่ะ
35,000ครับตัวนี้แพงกว่าหมู
ค่ะค่ะ
แพงกว่าหมู แต่ก็ต่อใส่กันมาครับต่อใส่กันมา4 โต
ค่ะได้เบิดค่ะ
ต่อใส่กันเพื่อผู้ใดอยากเอาไปตั้งฝูงควายเผือกเดี๋ยวเอาพ่อพันธุ์ไม่เบิ้งหลายคลิปถามหาพ่อพันธุ์แก้วฟ้าสายแก้วฟ้าที่รับผสมจริงอยู่คอกอยู่ฟาร์มเขาเนี่ยเป็นโตงใดเอามาเลย ให้เบิ้งครับเพราะว่าเปิดรับผสมจริงอยู่คอกอยู่ เขตใกล้เคียงผู้ใดควายขึ้นอยากได้สายพันธุ์แก้วฟ้าควายเผือกซึ่งเป็นโตใหญ่ โตใหญ่สุดในเขตนี้แหละครับนะตอนนี้สูง ที่เขา160แล้วครับ
แม่นค่ะอายุ4 ปี
ถือว่าโตดีเลยครับ ผมบ่ค่อยเห็นนี่ครับแถวบ้านเขากับบ่มีควายเผือกรับผสม จัดท่า
โอ้ผู้ใดเพิ่นอยากไปเสื่องหมู่
แม่นครับเพิ่นคุ้มฝูงอยู่นี่
ปัดโท
จัดท่าครับจัดท่าเบิ้ง
ผู้ใด อยู่
เบาๆครับเบาๆสวยสวยมาก เบิ้งครับกระดูกแข้งขาลำโตแล้วผิวเพิ่นดีมาก
ปัดถูลำตัวงามให้เอา
ผิวเพิ่นดี
ยืน ปัดโท
เบิ้งหางเพิ่นครับหางเพิ่นนี่สีเผือกเลย
บัวโท
หน้าเขาทางเขาเนี่ยอุ้ยสะอ่อน
ผู้ด่าท่ายเพื่อน
โอ้โหครับเบิ้ง กระดูกแข้งขาเอา เพิ่นเห็นควายแม่เพิ่นเพิ่งผสมไปเพิ่งผสมผู้นี้ก็ผ่านรอบเบิดแล้วครับกับเพื่อนนี่ล่ะสม
ค่ะ แม่นค่ะ
โตที่เขาว่าเมื่อกี้นะครับเบิ้งครับสวย
อุ้ยงาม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 
เบิ้งครับ
พุ่นน่ะ มันทัดหลังตรง
เขาเป็นควายผสมมันก็เป็นจังซี่แหละครับควายเซิงมันสิเป็นจังซี่ละเพราะว่าเขารับผสมจริงนี่ครับบ่ได้รีดน้ำเสื้อมันสิบ่ได้นิ่งนี่ครับเบิ้ง โอ้โหก้มหน้าลงหน่อยนึงครับต้องเชิดหลายจุดเด่นของเพิ่นคือ หน้าเขาทางเขาวงเขาตกกันซ่อนโค้นเขาใหญ่
หน้ากว้าง
ผิวดีผิวใสมาก เพิ่นหูนี่ครับแต่แค่ว่าเพิ่งออกคอกมานี่
แม่นค่ะ
เพิ่งออกคอกเราสาวๆมีเป็น10เลย
<laughs> สาว
เราสาว
มาลูกคุณน่ะอยากหาสาวสาว
จูง มื่อไหร่อย่าไปหาเขาดิ นี่ครับเบิ้งเหลี่ยมโต
เอายืนยืนยืน
ควายฝึกได้บายได้ครับบ่ห่วงครับ เบิ้งครับลำตัวยาวทุกอย่างดีโตดีครับตัวนี้โตดี
เนาะ
แต่พี่เพิ่นบ่ค่อยเอาออกมาโชว์ เพราะว่าเป็นการรับผสมจริงควายติดสัตว์ผสมมันก็สิลักษณะแบบนี้ละ แต่ควายรีดน้ำเชื้อฝึกมันก็สินิ่งๆอันนี้คือผสมจริง หรือผู้ใดอยากได้พอพันธุ์ก็เขามาคุยกัน
ค่ะได้
มีราคาพี่ตัวนี้
มีค่ะมี
เปิดเท่าไหร่ครับ
แสนกว่านี่แหละค่ะ
แสนกว่าบาทเขามาคุยกันครับ
ค่ะ
หรืออยากยกไปทั้งฝูงเลยนี่ก็ได้ครับ ยกไปทั้งฝูงเลยต่อมาครับต่อมา
<laughs> เมียนค่ะโอ้ผู้ใดเอื้อของเผางามๆแม่เพิ่นหัก
มีควายแม่จักโตก่อนควายแม่สี่โต
หันไปหาเพิ่นตุ่นดูเด้อ
นี่ครับ เต็มกล่องควายแม่สี่โต
ป้า งามงามงาม
เอาไปรับผสมหาเงินเองแต่มือแรกครับเพิ่นผสมเก่งมากเขามาขอเบิ่งคลิปได้ครับเพิ่นผสมเก่งมากเราเลยผสมยุบตลอด
ผสมแม่นเด้เพิ่นนี่ ผสมแม่น
แต่แค่ว่าเขาไม่ได้ออกมาอย่างโชว์สิ นี่ครับเพิ่นผสมเก่งมาก
ปัดโท พูดพูด
เบาๆครับ เบาๆครับ
โอ้พูดอะเอา
เบิ้งครับ
สวย
อ่ะโอเคครับเก็บเลย มันจะกินหญ้า
ค่ะ แม่นค่ะอยากกินหญ้า
ผู้สาวกระหลายนะให้10 โตเนาะ เอาไว้รอนี่ละไว้รอนี่ละเอาพี่ฝากเบอร์โทร
ค่ะเบอร์โทร 0653191570 เบอร์โทร
ครับ
เดี๋ยวเว่าไม่ก็ได้เบอร์โทร
เอาเว้าอีกก็ได้ครับสองรอบก็ได้ว่าเป็นหยัง
ค่ะ 0653191570 ค่ะทักไลน์มาเบอร์นี้ค่ะ ทักไลน์มาเบอร์นี้นงรักภักดีฟาร์มอยู่บ้านหนองกุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามเฮาค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
เฟซบุ๊กก็ตามที่ผมขึ้นไปให้
ค่ะมักตัวใดกะทักทายมาได้ค่ะ
สะดวก เชิญที่ฟาร์มดีกว่านะครับเพราะว่าเขามีเบื้องหลายตัว
แม่นค่ะ
แต่ถ้าทางไกล FC ต่างประเทศแน่หรือทางไกลต่างจังหวัดถ้าบ่สะดวกมาก็
ค่ะ
มั่นใจได้ครับซื้อขายสบายใจโอนมัดจำที่เหลือเก็บหน้าคอกปลายทาง
ค่ะ ดูแน่ผู้ใดพ่อพันธุ์ใหญ่ก็ได้ ผู้ใด
เพิ่นสิดมยังที่ละครับควายจับสัตว์ก็คือสิหาดมตัวเมียไปเรื่อย
อะโดมเอา
โอ้ยเทียบกัน
อืม
ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งปัง <laughs> เป็นควายน้อยไปเลยไหมครับ130กว่าตัวนั้น
เออ เออ
130กว่าเบิ่งตัวนี้เหรอ
เมียนอยู่
บวกมาอีก30 เซนเหรอ ตายกลายเป็นควายน้อยไปเลย
ค่ะ
โอ้โห
นี่ล่ะพ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม
หันได้ปล่อยเพิ่นจังซี่มันก็โห่กับเชียงครับ
ไป
ไข่ก็สวยดีเบิด เจ้าโตโน่
อืม
ไปเขาคอกมึงนะ โอเคครับราคาเขากับเปิดไว้มักตัวใดโทรเข้ามาสอบถามต่อรอง
ค่ะ ค่ะ
ตากล้องรับประกันว่าตัวจริงสวยกว่าในกล้องแน่นอนตรงปกทุกตัว
อืม
อยากให้ดึงตลับเมตรให้ไหมอยากเบิ้งเอกสารอยากต่อรองพูดคุยขอภาพนิ่งได้เบิดครับ
ได้เบิดค่ะ
ได้เบิดรับประกันว่าตรงปกทุกตัวงามกว่าในกล้อง
ค่ะ ค่ะ
นอนถ่ายอยู่บ้านอยู่คอกเลยครับ
เมียนค่ะ
เปิดคอกล้อเลยครับถ้าผู้ใดซื้อผู้ใดมัดจำไปรับประกันมาได้ทุกตัวตรงปกทุกตัวครับ
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ฝากพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณเพียงละครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ